กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมวันนี้ครับอยู่กันที่เกม DC Battle Arena ครับเป็นเกมแนวเอ่อ สอง วี สอง วี สอง นะครับตะลุมบอลกันอยู่ใน map ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับกราฟิกก็สไตล์การ์ตูนตัวเล็กๆครับเดี๋ยวไปลองเล่นเลยกันแล้วกันนะครับ ก่อนเริ่มเกมครับต้องเลือกก่อนครับว่าเราจะเอาของอะไรไปนะครับมันก็จะมีมากขึ้นตามเลเวลของเรานะครับเสร็จแล้วก็ตามนี้เลยเห็นไหมครับ แบ่งเป็นทีมละสองคนสองคนแล้วก็สองคนนะครับตะลุมบอลกันนะฮะ
Nightwing here. What's up?
ดูด้านขวาบนมีของด้วยเห็นไหมครับเดี๋ยวเราเก็บงงเก็บเงินไปเรื่อยๆก็ซื้อของได้นะครับก็ของช่วงแรกนี่ก็คือจะเป็นของเติมเลือดอย่างเดียวนะฮะ โอเคเก็บลงเก็บเหรียญด้วยนะฮะ เฮ้ยศัตรูมาวะมันอาจจะแหลกๆเล็กน้อยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมเล่นใน BlueStacks หรือเปล่าแล้วมันยังทดสอบอยู่ไงอาจจะ optimize มาไม่ค่อยดีนะครับ เห็นไหมก็ตะลุมบอลกันอย่างเดียวนะครับแมตช์แรกๆก็อาจจะมีบอทบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่ได้กดดันเราจนเกินไปนะ <laughs> มี skill ให้ใช้งานนะครับก็ลองฝึกใช้ดูกันแล้วกันครับสองคนแรกที่จะมีให้ใช้คือไนท์วิงกับ อีกคนหนึ่งอ่ะชื่ออะไรนะ ที่เป็นแฟนกับโจ๊กเกอร์เออจำชื่อแกไม่ได้เฉยเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอธิบายเพิ่มกันแล้วกันนะครับมีแค่สองคนให้ใช้ในช่วงแรกนะครับ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนี่แน่บวกยับครับผมเก็บตังค์ด้วยซื้อของด้วย จะได้ฮิวได้ครับมันแนะนำอยู่แล้วนะครับว่าต้องใช้ของอะไร นี่แน่ combo ไป combo ไป นี่กระโดดถีบกล่องไปเฉยเลยโดนตัวเองด้วย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมี
Remember it next time.
airdrop มาโอเคมันจะทำให้เราได้พลังงานเกจ ulti เร็วขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อือไม่โดนวะไม่โดนวะ นี่นะโดดถีบไปโดนละ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนี่แน่เออจะเอาเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงกำลังมาครับชาร์จ ulti เต็มแล้วขอ ulti ก่อนเลยแล้วกันครับ นี่ครับขับมอเตอร์ไซค์ชน เรียบร้อย
Remember it next time.
เฮ้ยห้ามเข้ามาห้ามเข้ามา เราจะได้เกียรติ ulti ครึ่งหนึ่ง นี่นะกระโดดทับ เอ้ยโดนไหมโดนครับผมระยะอย่างไกลเลย เรียบร้อยครับมันไม่ค่อยสู้เลยดูท่าทางจะเป็นบอทนะครับ ulti ต่อเลยครับผมหาหาเอาไปไหนก็หมดแล้วอ่ะโหเปลืองเปลืองเปลือง นี่แน่ เวลา ulti หมดแล้วมอเตอร์ไซค์มันระเบิดด้วยนะ
This is for Blüdhaven.
เรียบร้อยกระโดดถีบแลกกันไปแต่ผมกดได้เร็วกว่า นี่กระโดด ทับ
Brilliant blow.
นี่แน่นี่แน่ <laughs> ล่วง โหดแล้วครับตอนนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเต็มเต็มเลยโดนไปสามสิบ
Explain it to the judge.
โอ้ยใจเย็นใจเย็น ถอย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 โอ้ย ulti มาแล้วกดยาหน่อยดิจะตายกดยาหน่อย ผลักกล่องไว้ดิทนชนใส่มันไม่ใช่ทนชนใส่มัน เอาสิครับเอาสิครับ ตายไปดิครับเออ ulti มาแล้วใช้ก่อนเลยแล้วกัน นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อยครับผม ก็เล่นเพลินๆดีนะเล่นแบบไม่คิดอะไรมากอ่ะตีกันนัวๆอย่างเดียว เออโอเคเอาชาร์จ ulti เรียบร้อย เนี่ยเก็บของได้นะก็ไปยืนแช่ไว้อะไรไว้นะครับ หาก็ศัตรูไม่รู้ไปไหนหมดละ เอออยู่นี่ไง ไปไหนครับ ไปไหนครับนี่นะ <laughs> combo เดียวเลยครับผม ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับจบครับผม คือมันจะมีคนละสามชีวิตนะมันไม่ได้สู้กันไปเรื่อยๆจนเวลาหมดนะครับถ้าเกิดว่าตายครบสามครั้งก็คือจบ นะมันจะมีพลังชีวิตบอกอยู่อะว่าตายได้กี่ครั้งอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ตามนี้แหละครับวิธีการเล่นก็ง่ายๆนะครับช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมาก
No longer a boy wonder.
นัว นัวใช้คำนี้แล้วกันนัวนัวนะฮะแล้วก็ตัวละครจะได้จากการทำ quest นะครับในช่วงแรก
I can lead teams and work with the best.
ซึ่ง quest เนี่ยเขาก็จะพามารับ ให้อยู่แล้วตามระบบการสอนของเกมครับเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสช่วงแรกเนี่ยเราก็รับ quest แล้วก็ทำ quest กันไปนะครับเดี๋ยวก็จะได้รับตัวละครเพิ่มเติมด้วย อ่าแล้วก็ได้ของมาเห็นไหมครับเนี่ยเดี๋ยวพอเลเวลสามนะก็จะได้ item ต่างๆมามากขึ้นนะครับเล่นๆไปปลดล็อกระบบของเกมได้นะครับที่มาดูด้านล่างต่อครับอันนี้นะครับเป็น Operation นะครับก็คือจะเป็นตัวของ quest นั่นแหละ <laughs> ซึ่ง quest เนี่ยจะเป็นลักษณะของการส่งตัวละครไปทำ quest เว้ยก็คือให้ไปสำรวจ สถานที่อะไรเงี้ยนะครับเมื่อเวลามันครบก็ได้รับรางวัลกลับมาอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับความความจริงต้องใช้เวลานะพอดีอันนี้มันเป็นตัวอย่างไงมันก็เลยแบบว่าจะรวดเร็วนิดหนึ่งนะครับกดปุ๊บเสร็จปั๊บอะไรเงี้ยครับไม่ได้ใช้เวลาอะไรเท่าไหร่นะครับ อ่ะด้านล่างต่อครับผมฮีโร่ครับผมอย่างที่บอกช่วงแรกมีสองคนนะครับอ่าฮาร์รี่ควินใช่ไหมครับฮาร์รี่ควีนเนาะเออผมจำชื่อแกไม่ได้นะครับแล้วก็คนนี้นะครับไนท์วิงที่เรามีมาตั้งแต่แรกสองคนนะครับ
I'm here to spoil your good time.
ซึ่งท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันจะมีลักษณะไอตัวของอุปกรณ์ให้ติดตั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความเหลื่อมล้ำเกมนี้มีแน่ๆนะครับถ้าเกิดเล่นไปสักพักหนึ่งเนาะ โอเคติดตั้งอุปกรณ์กันดีกว่าเมื่อกี้เราได้มาใช่ไหมครับ เห็นไหมพลังก็จะสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีของแน่นกว่าหนากว่าแล้วก็เล่นดีๆหน่อยนะไม่ใช่แบบเล่นแบบสเปซสปะอะไรเงี้ยมันก็น่าจะชนะคนอื่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับแล้วมันมีการอัปเกรดด้วยเห็นไหมครับใช้ตัวผลึกพวกนี้ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้นะครับหรือว่าส่งคนไปทำงานใช่ไหมอย่างที่เกมมันสอนแล้วเมื่อกี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมี skill ด้วยเห็นไหมครับอ่า skill ก็สามารถอัปเกรดได้นะครับส่วน core นี้ต้องเล่นไปเรื่อยๆเลเวลสิบก่อนนะครับส่วน cosmetic อันนี้ก็คือยังไม่เปิดในตอนนี้ก็ตามชื่อมัน cosmetic อันนี้น่าจะหมายถึง costume นี่แหละครับแล้วเรามาลองดูฮีโร่ที่สามารถใช้ได้ในช่วงนี้ก็จะเป็นฮีโร่จาก ดี ซี ที่ชื่อดังทั้งนั้นใช่ไหมครับอ้าวแบทแมนกรีนแลนเทิร์นวันเดอร์วูแมนซูเปอร์แมนโจ๊กเกอร์อควาแมนนะครับชาแซมแล้วก็เดสโตรกนะครับอ่านชื่อใครผิดขอโทษด้วยกันแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวนี้ล้างราเกี่ยวกับพวกซูเปอร์ฮีโร่ไปนานครับผม นอกจากนี้นะครับดูด้านขวาล่างครับ มันจะมีตัว props นะครับ น่าจะย่อมาจาก property ละมั้ง ก็คือจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไอเทมพวกนี้ไงที่เราเอาไปใช้งานก่อนที่จะลงไปสู้ใช่ไหมครับอ่าพอเราเก็บเงินครบปั๊บมันก็จะมีให้เราใช้ ซึ่งเมื่อเราเล่นไปไกลขึ้นมันก็จะมีของให้มากขึ้น แล้วมันอัปเกรดได้ด้วยนะ ดูด้านล่างเห็นไหมก็สะสมของมาอัปเกรดได้ด้วยนะครับ เป็น property นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นร้านค้า ซึ่งร้านค้าก็คือไว้ซื้อของพวกนี้นั่นแหละครับ ก็จะเห็นว่าขายเป็นเงิน cash ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คืออันนี้เนาะเงิน cash อะแต่มันก็ได้ฟรีจากกิจกรรมนะ เมื่อกี้รู้สึกผมก็ได้เหมือนกันนะพวก quest อะซึ่งเราก็สามารถดูด้านขวาได้นะ พวกคงพวก quest ที่มันขึ้นมาเนี่ยอ่ะอย่าง quest ประจำวันอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ ก็ทำตามที่เขาบอกก็จะได้รับอีกตัวละครหนึ่ง คือ สอง คนแรกเราเลือกได้ไง ว่าเราจะเลือกไนท์วิงหรือว่าเลือกฮาร์ลีควีนนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราเลือกคนใดคนหนึ่งไปเนี่ย ก็จะมี quest ประจำวันให้ทำเพื่อที่จะปลดล็อกอีกตัวละครหนึ่งนั่นเอง ก็พูดง่ายๆเป็นตัวละครฟรี สอง คนแรกนะครับ อ่าและนี่ก็คือเป็นกิจกรรมตามเลเวลเนาะเลเวลยิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็ได้รับของมากขึ้นนี่ไงนี่ไงได้อีกแล้ว Blue Gem นะครับเผื่อจะเอาไปซื้อของนะ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ main quest คือ quest หลักนั่นเองครับ ก็เกมมันพามาเรียบร้อยแล้วล่ะ ให้ไปทำนู่นทำนั่นทำนี่ให้ไปสู้อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวสู้อีกครั้งหนึ่งก็ผ่าน quest level สามแล้วนะครับ แล้วก็ได้พวกของอ่า gem มาติดตั้งให้กับตัวละครอีกเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเมื่อกี้เห็นแวบๆก็คือจะเป็นตัวนี้ครับ unlock ตัวละคร ก็คือมันจะมี quest ให้ unlock ครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเกมมันจะบังคับให้มา unlock ตัวนี้ครับ Aquaman อ่าก็เขาบอกว่าให้ฆ่า สอง คนในหนึ่งแมตช์เมื่อกี้ผมฆ่ายับเลยใช่ไหมครับ ก็ผ่านเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเขาบอกว่าเวลาเล่นจบจะมีการประเมินคิดคิดว่าอย่างนั้นนะ มีการประเมินนะครับ เราต้องได้ A ขึ้นไปอะไรเงี้ย ก็จะปลดล็อก step ที่ สอง ซึ่ง Aquaman เนี่ยมันมี สาม step นะครับ ส่วนคนอื่นก็ เอ่อ <laughs> ดูดิ อันนี้ต้องไปเปิดกระปองนะเนี่ยคอรอใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะเปิดกระปองนะ ตัวเทพๆนี่เราไม่ค่อยได้ใช้นะ ต้องเปิดกระปองเปิดอะไรไปนะครับ เอาล่ะแล้วดูด้านซ้ายล่างครับ มันมีตัวที่มันเป็นอันนี้ด้วย นี่นี่นี่คล้ายๆกับถุงเครื่องมือนะครับ นี่ก็คือจะเป็นไอเทมที่เรามีนั่นเองครับ ก็จะเห็นว่ามันมีตัวของยา boost อี เอ็กซ์ พี ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วนคำถามต่อมาที่ยอดนิยมถามกันแทบทุกเกมเลยคือเล่นกับเพื่อนได้ไหมดูด้านซ้ายนะครับ มันมีคำสั่ง invite เห็นไหมครับ มันสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมจะต้องทำการหาเพื่อนก่อนนะเพื่อนก็คือจะอยู่ใกล้ๆกันเลยที่เป็นรูปคนเนี่ย เออ แล้วก็ด้านล่างมันจะมี search พอดีรูปผมบังอยู่ปุ่มแรกนะครับ search เนี่ยเห็นไหมครับ ก็สามารถ search ชื่อเพื่อน ได้เลยตรงนี้นะครับ ก็ add กันให้เรียบร้อย เมื่อ add เสร็จแล้วแน่นอนครับ มันก็จะทำการ invite เข้ามาในกลุ่มได้ อย่าลืมนะมันมีแค่ สอง วี สอง วี สอง ก็คือชวนเพื่อนเข้ามาได้อีกคนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ อ่ะ ก็นี่คือจะเป็นคร่าวๆของเกมนี้และไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็น่าจะมีแค่ตัวของเมลนะครับ รับรางวัลพิเศษเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยเพียบเลย อ่ะรับไปให้หมดนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นตัว setting ใช่ไหมครับอ่ะ config นั่นแหละ ส่วนการปรับกราฟิกก็จะอยู่ด้านซ้ายเห็นไหมครับเนี่ยก็ปรับเต็มที่เลยแล้วแต่เราแล้วก็เปิด high frame rate ด้วยนะอ่าเปิด high frame rate ด้วยนะครับ แต่ว่าบางทีแล้วผมปรับแล้วว่ามันไม่ยอมเปลี่ยนให้อย่างแมตช์เมื่อกี้ผมว่าผมปรับแล้วนะ มันไม่ยอมเปลี่ยนให้ก็ลองเช็คดูแล้วกันอ่านี้มันปรับแล้วใช่ไหมเออเออเออดูดีขึ้นนะ ดูดีขึ้น ปรับแล้วดูดีขึ้น เอาละงั้นก็ไปสู้อีกสักแมตช์หนึ่งกันแล้วกันนะครับ ก่อนจากลากันไปครับไป casual ครับผมเพราะว่าตอนนี้ความสามารถยังไม่ถึงครับ ยังไม่ปลด rank match นะครับ เอาละเดี๋ยวก่อนเริ่มเกมผมเลือก shield กันแล้วกันนะครับ เป็นไอเทมที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้เนาะแต่ว่าเป็นขั้นสีเขียวนะ ของคนอื่นเขาขั้นสีฟ้ากันหมด คนที่ขั้นสีม่วง
Nightwing here.
จะไหวไหมเนี่ย อ่าไป เออกราฟิกภาพดูดีขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกนะมันทดสอบอยู่มันอาจจะ optimize เข้ามาใน BlueStacks ไม่ค่อยดีเอ้ยเจอพี่ซุปว่ะเฮ้ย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 แล้วเราจะสู้ได้ปะเนี่ย ไม่รู้แหละ ใส่ไปก่อน เอาละโอ้ยสู้ได้เว้ย สู้ได้เพราะของไง เราเราเราใส่ของมา <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของก่อน
Explain it to the judge.
นี่แหละกิ้งไป ฟันเละ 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 เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
This is for blood.
มันพยศว่ะ มันพยศว่ะ เออ
Brilliant blow.
ซื้อของซื้อชิวด้วยแป๊บหนึ่งอ่าซื้อของให้ครบก่อนนี่นี่กดใช้แล้วนะชิวดิ เออคราวนี้เลือดเฮ้ยแบทแมนถอยไปก่อน พี่ซุปผมจัดการเอง นี่แน่มอไซค์มาแล้ววะมอไซค์มาแล้วไปเลยปูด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 เอาเอาตัวไหนก่อนดีวะโอ้โหโคตรแรงอ่ะ โอ้โหโคตรแรง พออัปเกรดมาแล้วอย่างแรง นี่แน่โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหค่าไม่เลี้ยงเลยครับผม พวกนี้ก็น่าจะเป็นบอทนั่นแหละเนาะดูจากสภาพการต่อสู้แล้วบอทแน่ๆ
You're too weak.
ไม่เป็นไรครับเรามารีวิวเฉยครับ เราก็เอาบรรยากาศการเล่นให้ดูเฉยๆนะฮะความเก่งอะไรเราไม่ได้ซีเรียสเนาะโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว อืบางทีมันเข้าโอ้โหแหลกมากเลยว่ะบางทีมันเข้ามาในจังหวะที่แบบว่า ผมกำลังฟันอยู่อย่างเงี้ย ฟันว่าวไงแล้วมันสวนอะเออฟันว่าวแล้วมันสวน ฟันว่าวแล้วมันสวน มามอไซค์ต่อดิพี่ซุปโดนรถมอไซค์ชนสองทีโอเค เอามานาเพิ่ม เรียบร้อย หาเลยอีกตัวหนึ่งอยู่ไหน หาหาหา นี่ไงอยู่นี่ไงเดสโตกเหรอ
Explain it to the judge.
มาสิครับอุ้ยโอ้โหโดนโดน ตามนี่ตามนี่โอ้โหเกือบไปครับ เรียบร้อย ดูดีได้ A comment ปะเนี่ย
Hello. I'm here to spoil your good time.
ไม่มีบอกครับว่าได้คอมเมนต์อะไร <laughs> อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
That's my style.
ได้ เอส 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 อ๋อ มันมันบอกไม่ละเอียดต้องแอบดูดีๆ โอเคครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่ง quest เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแหละ คือพอเราใส่ของเท่านั้นแหละ โอ้โห คือเก่งกว่าชาวบ้านเขาเยอะเลย พอเราใส่ของแล้วอ่ะอ่ะไปดูที่ unlock ใหม่นะ เมื่อกี้เราได้ A comment ใช่ไหมเป็น เอส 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 เลยครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปต้องได้ เอ็ม วี พี ก็ถ้าถ้าเกิดยังเจอบอทอยู่เมื่อกี้ผมก็คง เอ็ม วี พี นั่นแหละ เพราะว่าเราโคตรโกงเลย โอเค ก็ตามนี้แหละท่านผู้ชมน่าจะเห็นภาพเห็นบรรยากาศการเล่นแล้วนะครับ ก็มีระบบเดียวที่ผมอาจยังไม่ได้พูดถึงนะครับ เมื่อกี้ข้ามไปคือนี่ครับ Call Draw ครับผม ไก่ปองนั่นเองครับ เมื่อกี้เราได้ตั๋วมาอันนึงใช่ไหม เปิดดิ พี่สุบต้องมาแล้วว่ะแบบเนี้ย ได้จริงๆด้วย <laughs> เป็นซูเปอร์แมนการ์ดว่ะ ซูเปอร์แมนการ์ด แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นของที่ใช้กับซูเปอร์แมนครับ ก็คือยังไม่ได้เป็นตัวละครมานะ ยังต้องเปิดไปเรื่อยๆครับ ก็ถ้าเกิดอันนี้เต็มก็คงได้ซูเปอร์แมนมานั่นแหละ ก็ตามนี้ก็แล้วกันครับสำหรับเกมนี้ก็อย่างที่เห็นครับ เป็นเกมแบบสู้กันขำๆเพลินๆนะไม่ต้องไปจริงจังกับมันมากนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้รีวิวแค่นี้แหละ เพราะเกมมันก็มีแค่นี้เนาะ บ๊ายบายครับ